ขวดน้ำครับ โอ้โหจมเลยครับ ดู
เห็นไหมครับเพื่อนๆเอ้า
หายครับ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ
โอ้โห โอ้โห3 โลได้ครับ
นี่ครับ3 โลครับนี่ครับ ตัวเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ3 โลครับ ครับสวัสดีครับผมต้นน้อยภูทรนะครับวันนี้ผมจะมาใส่เหยื่อ ใช้กุ้งสด ไส้ไก่ แล้วก็ไส้เดือนอีกลองใน หมายอันนี้ครับ นี่ครับพอดีน้ำขึ้นด้วยก็เดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวเหยื่อดูนะครับเหยื่อก็มีมานี้ครับนี่ครับ สด เป็นกุ้งขาวตาม ตลาดนัดนะครับเนี่ย ก็อันนี้ไส้ไก่ผม หมักโคตรเหม็น แล้วก็อันนี้ไส้เดือน ไม่รู้ไส้เดือนอีก หมดหรือยังนะ ผมซื้อมาหลายวันแล้ว พอดีอากาศมันร้อนนะผมเลย ยังไม่กล้ามาเกี่ยวเหยื่อ ร้อนมากจริงๆ เบ็ดนี้ผมใช้เบ็ดเบอร์ 10นะครับ ก็ เกี่ยวประมาณนี้ครับ แล้วเราก็หย่อนไป อันนี้น้ำมันขึ้นมา นี่ครับ ก็เดี๋ยวเช้าเราก็มาละ ตอนนี้แดดแรงครับ ผมกี้เกือบซวย ไปนั่งอยู่หน้ารังต่อเลยโอ้โหต่อหัวเสือด้วย ผมก็ว่าตัวอะไรบินวิ่งเต็มหัวดีนะผมใส่ไอ้โม่งไว้อะ ทำไมซวย นี่ครับอันนี้ที่2ครับ นี่ครับ เกี่ยวไว้แบบนี้ครับแล้วก็ให้หัวเบ็ด มัน ออกหนึ่ง แล้วก็หย่อนไปครับ สาว สาวลงไป นี่ ไปครับคันต่อไปครับ ก็เดี๋ยวคันนี้ลอง ใช้ เหยื่อ ไส้ไก่นี่ครับ แบบว่าหอมลื่น ใครเคยใช้นี่รู้เลยครับว่า กลิ่นนี่ หอมครับ วันเดียวนี่ล้างไม่ออกนะครับ เกี่ยวพันไปเรื่อยๆครับ เป็นในตุ้มไปเลย สุดยอดครับ ก็แล้วเราก็ ตอนไปเลย
สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ประมาณเกือบ7 โมงแล้วครับ พอดีมัวไปเทสกล้อง เช้านี้เดี๋ยวเรารีบไปเลยครับมัน เดี๋ยวมันจะไอ้นี่แล้วแดดมาแล้วครับ คือขวดผมลอยกลางสระเลยไม่รู้ว่าใช่ขวดของผมเปล่านะ เดี๋ยวไปดูครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดู คันแรกครับ คันแรกนี่ไม่กินไปครับ ไปดู คันที่สองกัน คันนี้ล่ะ คือเดี๋ยวผมจะใช้เนี่ย อึ๊บ โอ้โห เหยื่อหมดครับคือ สามหลังแล้วยังนิ่งอยู่อ่ะ คือตอนนี้ ขวดผมจะจมเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวอะไรน่ะดูเห็นไหมครับนั่นน่ะ คือมันผมชอบตรงนี้มันสนุกตรงนี้ นี่คือการ พายเรือตาม ขวดน้ำครับโอ้จมเลยครับดูเป็นไง นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเอ้า หายครับ เอ้า นี่คือการ กวดขวดครับ ได้แล้ว ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห3 โลได้ครับ สุดยอด เอาแล้วปัญหาเกิดครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหดีมีกระสอบมา โอ้โหนี่ครับไซส์3 โล สุดยอด ปลาคังครับ3 โล โอ้ยเสียงสั่นเลยผมก็ไม่เคยได้ขนาดนี้ เหยื่อ ไส้ไก่ ไส้เดือน แล้วก็กุ้งขาวครับ โล180นะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้นี้กล้องมันถ่ายทันไหมนะ เพราะว่า โอ้โหกวดขวดมันเลยครับ อันนี้น่าจะไม่มีครับนิ่งครับ แล้วเดี๋ยวเราไป รีบไปกันเลยดีกว่า
เมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือน ตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนมี ขวด อ้าว ผมว่า อ๋ออยู่นี่ครับขวดผม นี่ครับเห็นขวดไหมครับ นี่ครับโอ้โห กี่มาหญ้าพงหญ้าสะเทือนครับ ยังไม่รู้ว่า ปลาอะไรครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ อันนี้น่าจะ สัก2 โลได้ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหไซส์2 โลครับ สุดยอดครับ โอ้โหนี่เหยื่อยังคาอยู่ครับ ไส้เดือนครับโอ้โห คุณเอ้ย เล่นผมเสียงสั่นเลยเจออย่างนี้ ไปครับ ไปดูคันต่อไป ก็ เห็นอีกแล้วครับ ดุบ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 ในพงหญ้าครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับ สงสัยอันนี้จะบังนี่ครับ เข้าไปสลึกเนี่ย โอ้ยเกือบหลุดเลยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งหลุดเด้อ โอ้ยนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ประมาณ 3-4 ขีดครับ โอ้ยจะหลุดแล้ว แกะก่อน เดี๋ยว
ตอนนี้ผม ล้าเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ คือได้มา3ตัวก็ พอใช้ได้อยู่นะ แต่คือผมขออนุญาตนะคือ ตอนนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์แล้วกล้องผมดับไปแล้ว 3 โลเบาๆครับ นี่ครับ นี่ครับ คือได้ ตัวเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะประมาณ3 โลครับ อันนี้น่าจะ ประมาณโลครึ่งถึง2 โลอ่ะ อันนี้ไม่ต้องไปนับ อันนี้ได้ประมาณ 3-4 ขีด นี่ครับ ตัวนี้นี่กินโหดมากครับ ลึกไปยันคอเลย ดูครับ ข้างในเลย ผมยังไม่รู้จะเอาออกยังไง ดูดิ ลึกเลย อุ้ย นี่ครับ สุดยอด ก็ เราจะเอาไปขายหรือเอาไปกินดี ก็เดี๋ยวไว้คิดเมนูทำกับข้าวแล้วกันครับ ก็อันนี้ผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ